มากินข้าวข้างนอกพี่น้องมื้อนี้มากินปิ้งย่างเกาหลีว่าสั่นชื่อร้านอะไรนะฮะ
วังโคเรีย
วังโคเรียแล้วก็นี่ไง อันนี้ข้ออย่างนี่
นี
อันนี้ข้อสัน
่อันนี้โต
อันนี้ข้อสันอันนี้วังข้อสัน น้องโตเกียวก็มากินข้าวข้างนอกแต่ว่ากินนมก่อนเพราะว่ากินไปครึ่งขวดแล้วเพิ่งตื่นนอนกินข้าวไม่ลงแน่นท้องมาก แน่นท้องเป๊กมากมึงขี้โผ มึงขี้โผหน่อยขี้โผหน่อย ส่วนคุณพ่อก็กินอันนี้นะฮะ ฮอทดอก อันนี้มันมาเกาหลีพี่น้อง ยายนวล ยายนวลกินยังอ่ะ
จับจับกินกัน ดูสิ
ยายกำลังหายายกำลังจำอยู่
สาหร่าย
ยายกำลังดัดแปลงอยู่
ดัดแปลงเอาอยู่
อร่อยมากจ้า ชื่อร้านยังก็จำอะไรเรื่อง
วังโคเรีย
วังโคเรีย
อยู่ที่ฮักมอ
วังโคเรีย อยู่ที่ห้างมออยู่ที่ต้นตาลตลาดต้นตาลก็มีอีกสาขาหนึ่งนะมีห้องแอร์นะคะ
วันนี้พาคุณแม่ทำพาสปอร์ตมา
ไม่ทำพาสปอร์ต
แม่จะบินแล้ว
ไม่จะบินแล้วจ้ะ
แม่จะบินเบิร์น
จะไปหาเสียเวียดนามแล้ว
เอาแล้วไงอยู่อุดรไงก็นานน่ะเดี๋ยว เสียเวียดนามอยู่อุดรนั่นไงบ้านเรื่องนั่นไง เสียเวียดนามน่ะ
ขึ้นออก
นี่ไงเสียเวียดนามเหมือนกันอันนี้ก็เวียดนามน้อยเนี่ย
หาเสียเวียดนาม
อันนี้ก็เวียดนามหน่อยน้อยอยู่เนี่ย
นอนกระดิกเท้า
มาสิพาไปสปอปปิ้งเส้นทางพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่งก็เลยอันรับ
รับก่อน มากับพี่อ้อยมากับทีมงาน
รับเปลือ เอามัมมัมมัมเอามัมมัมเอามัมมัมมัมเอามัมมัมมัมเอามัมมัมมัม
คนขับรถที่ดีที่สุดในประเทศไทย อืม ยายนวล
จะได้มีแรงเยอะ
อืม
ไปสู้กับแม่
ยายนวลก็กินอาหาร โอ้ขนาดนั้นกินอาหารคอเรีย
ย่าเรากัดเบิ้งอันนี้เขาไม่เป็นเขาข้างในนั่นน่ะ เป็นเขาอยู่ข้างในลองจำเขาเจียวเบิ้ง
น้ำจิ้มแบบย่ายนะน้ำจิ้มแบบอันนั้นนี่ข้างหน้าของเรานี่เออน้ำจิ้มอย่าดึงอย่าดึงไม่ต้องดึงจิ้มแล้วก็เคี้ยวเลยคุณยาย เจ็บปะ
อาจารย์
คอเรียอะไรนะ
นี่ก็ผักมาย้ายห่อแล้วเหรอเนาะ
ยายบอกว่าบังโคเรีย
ยายต้องเอาผักห่อ
บังโคเรียเอาผักห่อนี่
อันนี้อะไรอ่ะ
เจจานแล้วจานแล้วอันไหน
บะหมี่ดำ
อ๋อ
อันนี้ซุปสาหร่ายทะเล
โอ้ยพี่น้องมาแต่เส้นทานไปเสื่อน แนวหมุนเขาเอิ้นหยังก่อ ผลิตภัณฑ์พยุงตัวเด็กเบาะหมุนได้360องศาปรับระดับได้มีของเล่นดนตรีเสียงดนตรี กำลังประกอบพี่น้อง น้องโตเกียวมิวสิก ขายเพลงโตเกียวมิวสิกหาหน้ามาหน่อยแล้ว จ้าเอ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเหรอเนี่ย ทำไมมีแค่สองเล่มเนี่ย เจ้าของตึกนะเนี่ย โอ้ยไปช้อปปิ้งมาได้อะไรบ้างได้ ของเล่นพัฒนาการเด็ก baby ปุ่มกดปุ่มกดได้ โต๊ะทานข้าว โต๊ะทานข้าวสำหรับทารก ปีหนึ่งขึ้นไป ที่มัดเอวสำหรับเด็ก baby เอาไว้เดิน เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ย ประกอบอยู่ดิถ้าอาติทานใช่ไหม
สอง
อันนี้หมุนสิ
อันนี้ได้
เอาอีกสองอันไปใช่ อันนี้บอก
นี่ไง ไม่หาไม่หา
อะไรลูก มา มาขึ้นมา ขึ้นอย่าขึ้นเลยมั้ย ตำปะเนี่ย
ลูกคุณลูกนี่บ่
โอ้
พอดีเลยบอก
ป่าอยู่ทั่วบันนี้พอดีบ่นัด
ได้อยู่
ใส่เกือบบ่
พอ
ใส่
พอดีพอดีเลย
หน่อยก็ได้
พอดีหรือมันคือมันต่ำผดเนี่ย
เอา
เอาขึ้นอีกบ่
ตะเกามันยกขึ้นได้มั้ง
โอ้มันจะลุกขึ้นมันบ่
เอาขึ้นอีกชั้นหนึ่งไหมล่ะ
หรือว่าเผื่อมันลุกขึ้นเอง
พอมันฉันยกขา
ยุ่งไหม
มันจังได
เอาคนเถอะมั้ง
นี่ไม่ต้องขึ้นก็ได้
พอดีเลยบ่
ยกได้อยู่มันต้องขึ้นทีละขา
อืม
เออเอาแบบยืนนะนี่ทันละ
นั่นมันยกได้ก็ได้ล่ะ
เออ
ยิ้ม
เดี๋ยวลูกเสร็จแล้วนี่ไงหนูนี่ไงั
อีกหนึ่งคร บ
หนูหมุนตรงนี้หน่อย
ง่ายพอดีเลย
เออ
นี่
อย่าอธิบายยาว
อันนี้มุนได้ความนี้นี่มุนได้
คือเบ๋
มันหันไป
ความ
ใส่เท้าไหมใส่เท้ามาจะดีตีน ใส่รองเท้า
ตื่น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 แล้วมันยัง
โอ้คือมีรถเข็นนะวะ คือมีรถเข็นนะวะ คือมีรถเข็นเท ให้นั่งหน่อยนะ นั่งด้วยนะ
ไป เจ้า ติ้ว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 เอาหมุนนี่ หมุนนี่
ล่าสุดนี่มาหาโทรศัพท์อีกแล้ว ไปเดินบ้านเลย
ขั้นต่อไปอะไร
เยอะเยอะ
อันนั้นใช่ไหม มีเดี๋ยวมีคัตเตอร์
ว่าอะไรแบบนี้นี่ทางทัวร์ไปสู้หนึ่ง
เดี๋ยวซื้อสี่ห้าก้อน
ทางสู้ตรงนั้นแหละ
ซื้อมา
จะใส่อะไรดอกเสียงนะ ซื้อใส่ได้บอก ซื้อได้บอก
ใส่แล้วลองเล่นดูเลย
สองเงินไปใส่ละ
เบิ่งเห็นแล้วเห็น โตเกียวนี่ก็มี หมุนไปกัน พี่จะได้ไหม
มันดับเอง มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่อย่าไปไกลปานนั้นเร็ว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 กลับขึ้นมา
กำลังหัดขับอยู่ กำลังหัดอยู่
กลับขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
หายใจหันมันพอนมันสั่นมันเห็นใจ
กลับขึ้นมาเด้อ
พุ่นพุ่นไปหาพ่อพุ่นไป
เกียร์มานี่เร็ว มาเอาเพลงไปฟังด้วยนี่มา จะฟังไหมเพลง
เอาเพลงกันเร็วๆ
ฟังเพลงไหมเนี่ย
มามามา
ดีใจหลายที่มันอยู่ห้อง ไปไปหาอีพ่อไปหาพ่อได้หลาย ครับ ครับ
ยกมือขึ้นเร็ว ยกมือขึ้นเร็ว ยกมือขึ้นก่อน
นี่หนาไปพุ่น
เอ๊ะเย้ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไปหาพ่อเลย ไปบอกว่ามีเพลงฟังแล้ว รถก็มีเพลงฟังแล้ว
โอ้
เฮ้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 
มันหลาย
เออ
มันขั้นดนตรีขึ้นกับฟ้อนแล้วเฮ้ย เอ้ามีที่ไหนล่ะ
เฮ้ยมันจะเต้นใจพ่อม เฮ้ยเต้นใจพ่อมา
นะดนตรีเศร้ายังฟ้อนมันคันดนตรีขึ้นเลยก็ฟ้อน เบิ่ง ว่าเร็ว เอาเอาเอา หนักหนัก ขีดมือเต็มเต็ม
มาฟ้อนจะเพลงฝรั่งอย่างไรล่ะ
ประเทศไทยก็บ่ยาก
เพลงไทยแต่ฟ้อนพอถือจังมาอยู่ ส่วนเพลงฝรั่ง FC เอ้ยมาดูดิโตเกียวได้รถใหม่นี่ แลนอ้อมบ้านเลยนี่ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 ปึงปะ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 
เอา ว่าอะไร วู้ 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 เอาฟ้อนเร็ว ฟ้อนเร็ว เอาฟ้อนเร็ว ฟ้อนเร็ว มาเป็นเจ้าหมวยสิ คือสูงตอกตอก อ๋อสูงนะ ครับครับ ครับ เออ ครับ
มาอย่าง
เข้ามา
ครับครับ
ไปเจ้ากัดโต๊ะแล้วหนู
เดี๋ยว เดี๋ยวฟ้อนเร็วฟ้อนเร็ว
ไหนไปตรงไหน โอ้ นั่งตรง เสร็จแล้ว อันนี้แหละเออมันบ่นสิปิ้งหัวลำ
เนี่ย คันเพ่งยามใดบ่ฟ้อนนี่บ่เพ่งเศร้าฟ้อนโลด
อันนี้โต๊ะกินข้าวใหม่ทุกคน โต๊ะทานข้าว
ไม่ประกอบ
นะ
มันต้องหวยใช่ไหม
จ้าที่อัน
สูงเกินไปเนาะ
นะ
สูงเกินไป
กูได้กินน้ำผู้ใหญ่แม่นะย่ายนะกินน้ำผู้ใหญ่แม่ เป็นนางเงี้ยผู้ใหญ่นะแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่นะนั่งกินเขา
อ๋อ เอาฟ้อนเรียกฟ้อน
ก่อนใช้เพลงฝรั่ง สมกับพ่อเป็นค่ายเพลงจริงๆเลย เอ๊ะเอ๊ะ ชายหัวใจครับ
โอ้ อันบักไงได้บัดนี้โอ้
โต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 
แมงวัน
โอ้โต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 
อุทางกดเจ้าบัดนี้ ทางกดพี่น้องเออไปซื้อของเล่นมาให้สุดนี้ มาเลย มาพ่อเลยโอ้โหโอ้โหตำเปิ้ง มามานี่มานี่มา อย่าไปไกลพัดลมมานี่มา โอ้โอ้โอ้เด้อเด้อเด้อมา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 นี่เร็วเร็ว
คุยกับพี่ตาเร็ว
เกียว ดูนี่ โอ้ โอ้ bye bye <laughs> bye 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 โอ้ย ไปแล้ว
สวยกูเถอะ
bye bye โอ้ย ไปแล้ว bye bye.